สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกู๊ดแล้วก็นิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติค่ะ
ก็คือที่นี่ตาดา
ใช่แล้ว
แล้วคือมาทำอะไร
เอาไม่รู้ว่ามาทำอะไร
ยังไม่รู้ใช่ค่ะ
มาที่นี่ใช่ไหมสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ยเขาก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุ
อืม แล้วคือจะพาฉันมาทำอะไร
พามาเรียนไงว่าจะช่วยคนเหล่านี้เขายังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิวอ่ะเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยคนมากแต่สมมติเจอคนที่อ่ะมอเตอร์ไซค์ชนล้มอยู่อย่างเงี้ยถ้าเข้าไปช่วยเขาแล้วไม่ถูกวิธี
อ๋อ อ่า ถูกต้องค่ะ ค่ะ ส่วน
จากที่ได้บุญอาจจะเป็นได้บาปอืม
ใช่ค่ะ เพราะส่วนใหญ่ดิฉันมักจะช่วยเขาเจ็บมากขึ้น
เราจะมาเรียนรู้กันว่าที่ถูกต้องทำยังไงที่เป็นพลเมืองดี่จริงๆ
เออจริงๆ ใช ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาต่อไปที่เราไปเจอใครที่บาดเจ็บเนี่ยเราสามารถพุ่งเข้าไปได้เลย
ใช่ อย่างถูกวิธีถูกต้องเพราะว่า
ไม่ใช่ค่ะ พุ่งไปปลดทรัพย์ <laughs> พูดเล่นอืม
อ่าใช่ไหมเออ
ต้องไปช่วยเขาสิ
ช่วยเขาใช่ไหม
ใช่ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะช่วยยังไงเนี่ยอืม
ก็นี่ไงถึงต้องพามาที่นี่ไงเพราะไม่มีความรู้แล้วจะช่วยเขายังไง
อ่ะเหรอ โอเค เขามาหรือยังคะตอนนี้
เรา เขากำลังจะมาแล้วเขาก็จะมาสอนให้เราสองคนเนี่ยเก่งสวยน่ารักใจด
โอเค รอด perfect
ี โอเคปะ
โอเค
เย้
ไป ไปเจอเขากันเลยดีกว่า
ปะ เดี๋ยวนะ
อ้าวพี่กำลังสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องกู๊ดสวัสดีครับน้องนิว
อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้พี่กรันบอกหน่อยว่าจริงๆแล้วสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติจริงๆแล้วมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
ครับผมก็อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราเจอคนเจ็บคนป่วย ต้องเอาไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่
อ่ะ
ใช่
สุด แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยเขาค้นพบแล้วว่าระหว่างทางที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเราทำไม่ถูกต้องมันจะเกิดการสูญเสียเยอะแยะมากมาย
อืม อือฮึ
โอ
เลย
โอ้ my god
มันก็เลย้ คิดค้นเป็นที่เรียกว่าระบบการแพทย์ฉุกเฉินขึ้นมานะครับหรือว่า
อ๋อก็คือที่มา
อี เอ็มเอส นั่นเอง
พี่กรันคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการช่วยเหลือคนเจ็บยังไงบ้างคะ
ค่ะ
จะจำลองเหตุการณ์ว่ามีรถชนแล้วก็จะให้น้องนินิวเนี่ยนะครับเล่นเป็นผู้บาดเจ็บ
ค่ะ โอ้ my
แล้วก็จะ
อืม
god
จะให้เห็นว่าเวลาที่เราเนี่ยไปเจอผู้บาดเจ็บบนท้องถนนเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างแล้วก็
เราต้องทำยังไงบ้างอ๋อ
ควรจะเรียกมืออาชีพเข้ามาดำเนินการยังไงบ้างนั่นเองไปโอเคเราไปดูกัน
อืม
ไปค่ะหนูพร้อมแพ็คแล้ว
ดีกว่าครับ
ดีค่ะ
ค่ะพี่กรัน
ครับไป
อะไรเลยค่ะพี่คะมีโรงไหมคะงั้นตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะพี่กรัน
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้รถที่จะเอามาเข้าฉากของเราแล้ว
อ๋อ
ปรบมือกับน้องนินิวหน่อยครับ
เอ๊
คืออะไรคะ
ะ
ก็น้องนินิวเนี่ยจะมาเล่นเป็นคนเจ็บให้เราพร้อมไหมครับน้องนินิว
เล่นจริงเจ็บจริง ไม่พร้อม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะไปดูเลยค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงเรามีทีม standby เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้ทำการกู้ชีพทำกันยังไง
โอเคค่ะ แล้วถ้าหนูเจ็บ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ พี่กรันคะ
นะครับ
ทำยังไงดีคะ ตอนนี้เจอผู้ประสบอุบัติเหตุแล้วแมลงวันตอมด้วยค่ะ
น่าสงสารมากเลยนะครับ ครับก็อย่างแรกเลยนะครับที่สำคัญนะครับเมื่อเจอเหตุอะไรก็ตามนะครับน้องกูน้องนิวคือต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยที่เกิดเหตุก่อนเป็นอันดับแรก
ค่ะ อ๋อ
อย่างที่สอง
ค่ะ
เมื่อดูแล้วนะครับคนเจ็บนะครับอาจจะทดสอบ
เขี่ยๆดู
อาจจะทดสอบด้วยการเรียกก่อนก็ได้คุณครับคุณ
ฮัลโหล
อ่านะครับทางนี้แบบแสดงว่ายังรู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่องนะครับก็โทรไปแจ้งนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือจากรถพยาบาลหน่วยกู้ชีพนั่นเองเอ่อเบอร์อะไรครับน้องนิว
มีสติอยู่อ๋อ ก็
หนึ่งหกหกเก้า
หนึ่งหกหกเก้าเนี่ยคนเจ็บเราจำได้
อ๋อหนึ่งหกหกเก้าสถาบันการแพทย์
นะครับ
ช่วยเขา
ฉุกเฉิน
ใช่ครับหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยจะมีศูนย์อยู่ทุกจังหวัด
ด้วย
อ๋อ
นะครับ คนรับสายส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเจ้าที่กู้ชีพหรือรถพยาบาลแล้วก็ระหว่างรอรถพยาบาลเขาจะแนะนำเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ด้วย
อ๋อจะได้บอกเราด้วยว่าอย่างงี้ต้องดูแลคนป่วยยังไงก่อนที่รถพยาบาลจะไปถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมซึ่งตอนนี้ก็จะต้องให้น้องกู๊ดแหละครับเป็นคนโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าครับ
อ๋อ อันนี้คุณก็เป็นนางเอกเลยสิคะ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับคนเจ็บ
ค่ะมีหมอนไหมคะ
โอเคค่ะหนึ่งหกหกเก้านะ
อยากได้หมอนมาก
ครับ
คะ
เลย
สวัสดีค่ะหนึ่งหกหกเก้า
มายัง
นะคะ ตอนนี้มีผู้ประสบอุบัติเหตุค่ะ เอ่อ อาการ อาการตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่กรัน
อ่าตอนนี้ยังมีสติถามตอบได้ครับแต่ลุกนั่งไม่ได้ครับ
อยู่ที่ เอ่อ ตรงกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยวติดต่อกลับมาที่เบอร์นี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับระหว่างที่รอรถพยาบาลนะครับถ้าคนเจ็บยังมีสติดีนะครับถามตอบได้เราก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของระบบทางเดินหายใจของเขา
ค่ะ แล้วสมมุติว่าถ้า ถ้า ถ้าผู้ป่วยเนี่ยเขามีอาการเหมือนแบบสับสนหรืออะไรอย่างงี้อะค่ะ
ครับ
โอ้ my god จำไม่ได้
ก็เรา <laughs> เราระมัดระวังอยู่หลักๆก็คือหนึ่งเรื่องของระบบทางเดินหายใจไม่ให้มีอะไรไปอุดกั้นนะครับแล้วก็สองก็คือพวกบาดแผลต่างๆถ้ามีเลือดออกเราสามารถที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยการห้ามเลือดง่ายๆได้
อาค่ะ
โอ้ตายรถมาหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
มาละใกล้ละ อะ นอนต่อ อะ ป่วย ป่วย ป่วย
โอ้
เอื้อ เอื้อ อ๋อ
นะครับตอนนี้เนี่ยเขาเขาเจอเจอนะครับว่าว่าคนเจ็บเนี่ยเจ็บขานะครับก็เราจะต้องดูก่อนว่าเจ็บตรงไหนบ้างนะครับก่อนที่จะทำการเคลื่อนย้าย
อ๋อ
สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือเรื่องของคอนะครับกับกระดูกสันหลัง
ค่ะ อ๋อ ที่เขาต้องจับคอไว้ตลอดเวลา
ใช่ครับจะต้องให้อยู่ในแนวตรงตลอดเวลาครับ
โอ้โฮ เวลาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนที่เราเข้าใจกันเลยนะคะ
ใช่ครับนี่คือสิ่งที่มืออาชีพเขาทำกันนะครับ
ต้องมีอุปกรณ์เฉพาะ อันนี้
ใช่ครับ
กำลังพลิกใช่ไหมคะ?
เดี๋ยวจะพลิกตัวนะครับ
เตรียมพลิกผู้บาดเจ็บนะครับ พร้อมนะครับผม
ทำงานเป็นทีมก็ต้องมีการนับนะครับ
เตรียมพลิกผู้บาดเจ็บนะครับ หนึ่ง สอง สามพลิกครับ
อย่างพี่ๆใส่ชุดขาวแบบนี้นะครับจากมูลที่เนี่ยเห็นแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เนี่ยอบรมกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบชั่วโมง
พร้อมช่วย ค่ะ โอ้โฮ
นะครับก็คือประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆที่เอาเวลาไปอยู่
ตรงนั้นอือฮึ
ที่เรียนนะครับแล้วก็มีการไปเพิ่มเติมเก็บประสบการณ์เก็บเคสที่โรงพยาบาล
แสดงว่าไม่ได้เป็นกันง่าย
นะครับ
ๆ นะคะ
ใช่แล้วนะฮะหรือถ้าหากว่าเพื่อความสะดวกและก็รวดเร็ว
ค่ะ
ของการรักษาตัวผู้บาดเจ็บเองนะครับเราก็จะเช็คในเรื่องของสิทธิการรักษา
อืม
ถ้าโรงพยาบาลตามสิทธิ์นั้นไม่ไกลเกินไป
ก็ไปส่งที่นั่นอ๋อ
เราก็จะนำไปส่งที่นั่นให้นะครับ
คุณครับแล้วรถมอเตอร์ไซค์คุณนี่พรบมีไหมครับ
อ๋อ รถมอเตอร์ไซค์เหรอคะมีค่ะมีพรบค่ะ
ครับ พอเบื้องต้นยังไงต้องใช้สิทธิ์ในการรักษาทางพรบก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
นะครับน้องนิวเจ็บตรงไหนไหมครับ
ดู
ดำขนาดนี้นี่หนูตายยังคะพี่ แสบตามากเลยค่ะ
อันอันนี้คือทำอะไรคะ ที่พี่เขาทำ
ที่กำลังทำอยู่นะครับจะเรียกว่าเป็นเฟือกสุญญากาศ
ค่ะ เฝือกสุญญากาศ
นะ
อ๋อ ที่บอกว่าเจ็บขาใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ จะจะมีเม็ดพลาสติกอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะใช้วิธีการก็คือห่อไปที่อวัยวะส่วนที่หักแล้วก็ทำการดูดอากาศออกมันก็จะแข็งตัวนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีเรื่องของการโป๊ะนะครับก็จะมีผ้าห่มืมาให้นะครับ
ค่ะ อ ม ก็เรียกได้ว่าดูแลกันทุกอย่างทุกจุด
ใช่ครับ
ปิดหน้าไหม
อย่างที่บอกครับปล่อยให้มืออาชีพเขาดำเนินการนะครับจะดีกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่พร้อมน่าจะใกล้เคลื่อนย้ายแล้วนะครับ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรแล้วนะ นินิว
หนึ่งสองสามยก
แล้วตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล
ครับซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยแม้ว่าเราที่จะปฐมพยาบาลที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วเนี่ยบนรถระหว่างทางไปถึงโรงพยาบาลก็จะต้องมีการมอนิเตอร์หรือว่าคอยดูผู้บาดเจ็บตลอดเวลานั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อย่างที่คุณพี่เขาทำอยู่ด้านหลังนี้
ใช่ครับซึ่งอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะครับน้องกู๊ดด้วยถ้าหากว่าเจอรถพยาบาลวิ่งอยู่บนท้องถนนเนี่ยก็ขอความอนุเคราะห์นะครับช่วยหลีกทางให้รถฉุกเฉินสักนิดนึงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ความเร็วในการนำผู้บาดเจ็บผู้ป่วยเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนั่นเอง
ค่ะ อืม อ๋อ เพราะบางที หนึ่ง วินาทีก็มีค่าสำหรับคนที่เจ็บป่วยจริง
ใช่แล้วนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็ให้เจ้าที่เขาดูแลไปแล้วก็นำไปส่งโรงพยาบาล
ๆได้ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้ความรู้กันไปแล้วนะคะ คราวหน้าถ้าไปเจอใครที่ประสบอุบัติเหตุก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ใช่
ต้อง
โทรหา หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะหนึ่งหกหกเก้า
อืม
สายด่วนค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนท้องถนนนะคะ
ค่ะ
ที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่าถ้าเกิดพบเห็นว่าจริงๆไม่ต้องอุบัติเหตุก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
คะ
ใช่ค่ะเจ็บป่วยเป็นไข
เนาะใคร เจ็บป่วย้นะก็สามารถโทรไปที่เบอร์นี้ได้เลย
อา
เพราะว่าเป็นศูนย์กลางในการที่จะประสานทุกฝ่ายในการที่จะมาช่วยเหลือเราให้ปลอดภัยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่วงแรกของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่นะคะ ติดตามชมค่ะ